ไปจ้า วันนี้เข้าสวนกันนะคะเพื่อนๆ เข้าสวนผัก ได้เวลาเข้าสวนผัก เอ้ย ดินแข็งแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ปีนี้ ดูกระเจี๊ยบปีที่แล้วยาย <laughs> มันหลงเหลืออยู่นี่ เอ้ย เสียดาย อุ้ย นี่ อ่อนๆ น่าเสียดายเนาะ ถ้าไอ้ได้พรวนดินแถวนี้มันก็ขึ้นเองนะเนี่ย เสียดาย ของปีที่แล้วเนี่ยยายมาเสียบเสียบไว้ เนี่ยไม่มีที่จะขุดก็แข็งแล้วดินอ่ะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งยาย เขาเรียกว่าอะไรนะ มาอยู่แค่ไม่กี่เดือนเองปีนี้ แต่ว่าเดี๋ยวยายจะขุดหน่อยนึง หาจอบก่อน จะปลูกผักสลัดอะไรที่มันได้กินง่ายๆ อะเนาะ ยายพรเพาะผักชีไม่ขึ้น ต้นหอมผักชีเนาะ ดูต้นหอมก็ไม่ขึ้น มะระ ยายเอาเมล็ดฟันสิงโตมาฝังฝังฝังไว้ เอ้ย เมล็ดฟันสิง แรดิช นี่มาฝังฝังทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวมารอดูกัน แรดิชมันก็ได้กินง่ายเนาะ เดี๋ยวเอากระเจี๊ยบมาฝังไว้แถวๆ นี้หน่อย เดี๋ยวจะขุดเพิ่มอีกนิดนึง หรือต้องรดน้ำ นี่ ขุดเพิ่มไปหน่อยนึง ไว้ปลูกสลัด สลัดเนี่ยมันได้กินเร็วเนาะ นี่ยายเอาเมล็ดฟันสิงโตมาฝังฝังไว้ขอบนี้ กระเจี๊ยบ เผื่อเอาลงไปเผื่อมันได้กิน ฝังลงไปเผื่อมันได้กิน กระเจี๊ยบ น่าเสียดายไว้ โรยไว้รอบขอบนี้ ให้มันขึ้น อันนี้เอามาด้วย พอดีเหลือเมื่อปีที่แล้ว มาทีก็หาของทีเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้อะไรอยู่ไหน จอบเสียม ทำธุระ ทำธุระกว่าจะเสร็จ ทำความสะอาดบ้านอย่างดี <laughs> จินตรามาทำให้ ต้องรดน้ำ รดน้ำขุดไม่เข้าเลยเพื่อนๆ ดินแข็ง มันแล้งแล้วอะ ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆ ผักบุ้งปีที่แล้วยังอยู่เลย นี่ นี่ โอ้โห ทนทานแท้นี่ ดูดิ มันทั้งนั้นเลยนะ ผักบุ้ง ปีที่แล้วที่ยายปลูกตรงนี้ ทนมากเลยอะ ไม่ยอมตาย ผักบุ้งทั้งนั้นเลยนี่ เดี๋ยวยายขอรดน้ำก่อน ว่าไม่รู้ว่าจะขุดตรงไหน แต่ฝั่งโน้นดินมันดีอยู่นะ ดูหมี หมี <laughs> รดน้ำไว้ให้มันเปียกๆ แล้วค่อยขุดดิน ตัวเล็ก ไม่ได้คงได้ขุดหรอกเพื่อนๆ ของมาส่ง สั่งผ้าปูเตียง ไม่ได้ทำหรอกวะ เป็นยังไงเนาะเพื่อนๆ มีหลายสีให้เลือกนะคะเพื่อนๆ โอ้ ก็ดีอยู่นะ หนาดีอยู่นะเพื่อนๆ อุ้ย หมอน ได้ปลอกหมอนด้วย เดี๋ยวๆ ปูดูก่อน ปูดูก่อน นี่เพื่อนๆ โอ้ สวย ดูดีมีราคาเลยทีนี้ เดี๋ยวจะสั่งมาอีกอันหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะเอาสองอัน ทีนี้ เพราะว่าเราดูว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็เลยสั่งมาอันหนึ่ง 6 ฟุตนะคะ อันนี้ 6 ฟุต ตอนแรกว่าจะซื้อที่นอนเพิ่มอีกอันหนึ่ง ที่นอนยางพาราเนาะ เดี๋ยวจะซื้ออยู่ไปไว้ห้องนอนเรา อันนี้ห้องนอนรับแขกนะคะ นี่ได้ปลอกหมอนมาด้วยนะคะ เนี่ย ไม่ต้องไปซื้อที่นอนใหม่เลย เห็นไหม ที่นอนรับแขก